ในช่วงเวลาที่โลกภายนอกเริ่มเงียบ และความวุ่นวายทั้งวันค่อยๆ คลายตัวลง นี่คือเวลาที่หัวใจของคุณควรได้รับการโอบกอดจากตัวคุณเอง ไม่ใช่จากความคาดหวังคนอื่น ไม่ใช่จากหน้าที่ และไม่ใช่จากสิ่งที่ต้องทำพรุ่งนี้ คืนนี้ขอให้คุณกลับมาอยู่กับหัวใจที่อ่อนล้า หัวใจที่บางครั้งถูกละเลย และหัวใจที่ต้องการความอ่อนโยนมากกว่าที่คุณคิด หายใจเข้า ลึกๆ แต่ช้า หายใจออกอย่างอ่อนโยน ให้ลมหายใจนำพาคุณกลับเข้ามาในตัวเอง กลับเข้ามาในพื้นที่ที่คุณอาจลืมดูแลมานาน หลายปีในชีวิต เราอาจรักคนอื่นมากมาย ห่วงใยคนอื่นมากมาย ให้โอกาสคนอื่นมากมาย ให้อภัยคนอื่นอย่างไม่รู้จบ แต่เมื่อเป็นเรื่องของตัวเอง เรากลับตัดสินเร็ว ตำหนิแรง กดดันหนัก และไม่เคยถามเลยว่า หัวใจฉันต้องการอะไรจริงๆ เพราะเราเชื่อผิดๆ ว่า การรักตัวเองเป็นเรื่องเห็นแก่ตัว ทั้งที่แท้จริงแล้ว การรักตัวเองคือพื้นฐานของความอ่อนโยนทั้งหมดในชีวิต คนที่ไม่รักตัวเองจะไม่รู้วิธีรักคนอื่นอย่างแท้จริง คนที่ไม่เข้าใจตัวเองย่อมยากที่จะเข้าใจใคร และคนที่โหดร้ายกับตัวเองก็จะเผลอทำร้ายคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว คืนนี้ผมอยากให้คุณเริ่มใหม่ เริ่มจากการหันกลับมาสัมผัสความรู้สึกของตัวเองอย่างที่มันเป็น ไม่ปิดบัง ไม่กลัว ไม่ผลักออกไป ถามตัวเองเบาๆ ว่า ฉันโกรธตัวเองเรื่องอะไร ฉันผิดหวังในตัวเองเรื่องไหน ฉันอยากให้ตัวเองเก่งกว่านี้ตรงไหน แล้วช้าๆ ให้คุณตอบกลับหัวใจว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันยังรักเธอ เธอยังมีคุณค่าเสมอ ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียน ประโยคอ่อนโยนเหล่านี้ไม่ใช่คำปลอบแบบหวานลอย แต่คือยาใจที่หัวใจทุกดวงต้องการ แต่หลายครั้งไม่เคยได้รับ